นี่เป็นสถูปองค์น้อย เห็นว่าองค์น้อยแบบนี้นะคะ ความสูงอยู่ที่ เจ็ด เซนนะคะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าสามารถนำพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระธาตุนะคะ มาบรรจุในไซส์แบบนี้ได้ปริมาณเยอะเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ด้านบนเป็นหยดน้ำนะคะ นี่นะคะ ก็ทั้งต้องบอกว่าเป็นงานแก้วคริสตัลนะคะ ทั้งองค์เลยนะคะ นี่เลยนี่เป็น กะโหลก หรือว่าหยดน้ำที่เจรไนเป็นประกายสวยงามเลยค่ะ นี่แหละก็นี่ก็คือ ที่เป็นช่องบรรจุของพระบรมสารีริกธาตุนะคะ บรรจุได้เยอะมากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับขนาดไซส์นะคะ แบบนี้นะคะ เห็นช่องบรรจุไหมคะ ได้ถึงขนาดนี้เลยค่ะ นี่เส้นผ่านศูนย์กลางของวงในนะคะ ก็อยู่ที่ แผ่นแท่นหนึ่งเซนครึ่งนะคะ ช่องบรรจุก็อยู่ที่ประมาณสี่เซนนะคะ ถือว่าบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระธาตุต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างปริมาณเยอะเลยนะคะ แล้วก็ความสวยใส ยังคงเดิมเลยนะคะ นี่ก็เป็นงานคริสตัลที่เจรไนออกมาเป็นประกายเหลี่ยมนะคะ ดุจดั่งอัญมณีเลยค่ะ สวยงามเซตนี้นะคะ ก็ลูกค้าท่านก็เป็นช่วงเทศกาลด้วยนะคะ ก็ เหมาหมดเลยค่ะ <laughs> นะคะ เหมาหมดเลย ก็เดี๋ยวจะเตรียมนำส่งไปให้นะคะ ก็น่ารักกระทัดรัด แล้วก็ทรงคุณค่านะคะ นำไปบรรจุได้นะคะ เดี๋ยวใส่ก่อนให้ดีๆ นี่นะคะ สถูปรูปทรงดอกบัวตูม นะคะ นี่นะคะ หรือว่าจะเป็นทรงกะโหลกนะคะ เป็นรูปทรงเสมือนเป็นน้ำเต้านะคะ ที่อยู่บริเวณยอดฉัตรของเจดีย์ นะคะ ก็จำลองเป็นแบบดอกบัวตูม สวยงามทรงคุณค่าจริงๆเลยค่ะ นี้ ดูใกล้ๆนี่ต้องบอกว่า ใสมากนะคะ ใสแล้วก็เป็นประกายนะคะ ราคาก็ จับต้องได้นะคะ ราคาไม่ไม่ได้ไม่ได้แพงนะคะ ก็จับต้องได้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นำมาให้ชมกันค่ะ